กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปชวนอ่านพระไตรปิฎกวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาทำคลิปเรื่อง ธรรมะหมายถึงอะไรนะคะ ธรรมะหมายถึงอะไร คำว่าธรรมะ ในพระไตรปิฎกจะหมายถึงอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วคำว่าธรรมะเนี่ยเป็นคำกลางๆนะคะ เป็นคำกลางๆ มีความหมายเยอะเลยค่ะ เกินสิบนะคะ พระอาจารย์สมบัตินันทิโกก็เคยบอกว่ามีประมาณ สิบเอ็ด ความหมายนะคะ ทีนี้ก็เลยลองมาค้นคว้าในพระไตรปิฎกดูค่ะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปในไตรปิฎกะ เก้าหนึ่ง ดอท คอม นะคะ ก็จะเป็นเว็บที่รวบรวม เอ่อ พระไตรปิฎกฉบับเล่มสีน้ำเงิน เก้าสิบเอ็ด เล่มนะคะ แต่ว่าข้อดีของเว็บนี้นี่เราสามารถที่จะพิมพ์หาคำที่เราสนใจได้นะคะ ก็พิมพ์คำว่าธรรมะหมายถึงอะไรนะคะ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาว่าธรรมหมายถึง จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือพิมพ์เข้าไปคำว่าธรรมหมายถึงนะคะ เว้นวรรคหมายถึง แล้วก็คลิก ตรงแว่นขยาย สัญลักษณ์แว่นขยาย แล้วก็เริ่มค้นหานะคะ ก็เขาก็จะค้นให้เราว่า ธรรมะเนี่ยหมายถึงเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสี่ รายการนะคะ ซึ่งจะเป็นหัว อยู่ในหมวดของหัวข้อธรรมที่ทางเว็บเขาทำขึ้น แล้วก็จะมีในส่วนของพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก รวมทั้งพจนานุกรมฉบับประมวลศัพท์ พจนานุกรมไทยบาลีด้วยนะคะ ก็ค้นจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ยพบ สามสิบสี่ รายการนะคะ สามสิบสี่ รายการ ใช้เวลาค้นหา สามจุดเจ็ด วิ สามจุดเจ็ด วินาทีนะคะ สามจุดเจ็ดเก้าศูนย์แปด วินาที ทีนี้เราลองมาตามเข้าไปดูนะคะว่า ธรรมะหมายถึงอะไรนะคะ ก็ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือธรรมะเนี่ยเป็นคำกลางๆ บางครั้งก็คือไป ไปต่อท้ายคำว่าอะไรก็ความหมายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ ก็ในบางส่วนก็จะใช้คำว่าธรรมะหรือธรรมเนี่ยเฉยๆนะคะ ซึ่งก็มีหลายความหมายอีกเช่นกันนะคะ เรามาลองดูกันนะคะ เข้าไปที่พระสุตตันตปิฎกซึ่งมีทั้งหมด สิบแปด จุดนะคะ แล้วก็พระอภิธรรมปิฎกมี สิบสาม จุด ก็เมื่อกี้ลองเซิร์ชเข้าไปแล้วนะคะ อ่ะ การที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย เราก็คลิกที่คำว่าพระสุตตันตปิฎก พอคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บนะคะ หน้าจอเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ มีทั้งหมด สิบแปด รายการใช่ไหมคะ ก็จะมี เอ่อ รายการที่หนึ่งไปจนถึงรายการที่ สิบแปด แล้วก็บอกเล่มด้วยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ เล่มที่หนึ่ง ธรรมะหมายถึงกุศลกรรมบทสิบ มาลองดูนะคะ เพราะเมื่อกี้ค้นมาแล้ว หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่ง จากพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบหกทีฆนิกายปาติกวรรค บทว่าในธรรมอันเป็นกุศลทั้งหลาย หมายถึงกุศลกรรมบทสิบ นะคะ อันนี้คือความหมายที่หนึ่งนะคะ ธรรมะหมายถึงกุศลกรรมบทสิบค่ะ ต่อไปค่ะ ความหมายที่สอง จากพระสุตตันตปิฎกหมวดที่สองนะคะ เล่มที่สองหรือตอนที่สองที่เขาค้นมาให้เรา ธรรมะนั้นหมายถึงธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งสมาธิ อ่า จริงไหมนะคะ ลองมาดู ข้อสองนะคะ หลักฐานจากพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตนะคะ เล่มสามภาคสองหน้าที่สี่ร้อยยี่สิบหก ธรรมะหมายถึงธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งสมาธิ ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งสมาธิจะมีความหมายอะไรบ้างนั้นก็เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะพาเข้าไปที่เล่มบริเวณนี้ได้เลย แล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะ ก็ท่านใดสนใจว่าธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งสมาธิหมายถึงอะไรก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ธรรมะหมายถึงอะไรบ้างนะคะ ก็ไป เอ่อ เล่มที่เจ็ดกับสิบเอ็ดนะคะ ของในเว็บนี้ที่เขาค้นหามามาให้เราเนี่ยนะคะ ธรรมะเนี่ยหมายถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการค่ะ ลองไปดูกันนะคะ หมวดที่เจ็ดกับสิบเอ็ดนะคะ เราก็เลื่อนไป โอ้ ธรรมะมี ธรรมะหมายถึงอะไร ธรรมะเป็นคำกลางๆนะคะ มีความหมายเยอะมากเลยค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ จากพระสุตตันตปิฎกขุทนิขุทกนิกาย สุตตนิบาต เล่มหนึ่งภาคหก หน้าที่สามร้อยเจ็ดสิบนะคะ บทว่า อายันหิธัมโม ธัมมิกะอุบาสก กล่าวหมายถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ บทว่านิปุณโณได้แก่ธรรมที่ละเอียดนะคะ ก็ธรรมที่ละเอียดก็คือกุศลธรรมนั่นเอง ต่อไปเล่มที่สิบเอ็ดนะคะ เล่มที่สิบเอ็ด ธรรมะหมายถึงอะไรนะคะ ทีนี้ใครถามเราจะได้ตอบได้นะคะ เอ่อ เขาเรียกรายการที่สิบเอ็ดนะคะ จากเล่มที่หกสิบสอง พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดกเล่มสี่ภาคหนึ่งหน้าหกร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ คำว่าสัทธรรมะ สัทธรรมของสัตบุรุษ หมายถึงสัทธรรม คือโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ ของบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น นะคะ อันนี้ก็คือ สัตธรรมหรือคำว่าธรรมะนี่นะคะธรรมของผู้สงบหมายถึงโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการค่ะ ต่อไปธรรมะหมายถึงทิฏฐินะคะทิฏฐิของตนเองซึ่งอาจจะเป็นทิฏฐิที่ผิดก็ได้นะคะเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้อแปดนะคะรายการที่แปดจากพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สี่สิบเจ็ดขุททกนิกายสุตตนิบาตเล่มหนึ่งภาคหกหน้าที่เจ็ดร้อยหกสิบนะคะ ทิฏฐิเหล่านี้ย่อมกล่าวว่าเอาใหม่นะคะในคาถาต้นนั้นพึงทราบความสังเขปดังต่อไปนี้สมณพราหมณ์ผู้ประกอบด้วยทิฏฐิเหล่านี้ย่อมกล่าวว่าความบริสุทธิ์มีอยู่ในธรรมนี้เท่านั้น หมายถึงทิฏฐิของตน แต่ไม่กล่าวถึงความบริสุทธิ์ในธรรมเหล่าอื่น สรุปก็คือธรรมะหมายถึง ความคิดความเห็นของตัวเองค่ะนะคะ ต่อไปธรรมะหมายถึงมรรคผลนิพพานค่ะนี่พูดถึงระดับโลกุตระเลยนะคะโลกุตระธรรมเลยธรรมะหมายถึงโลกุตระธรรมค่ะข้อเก้าค่ะ หมวดที่เก้านะคะรายการที่เก้า จากพระสุตตันตปิฎกนะคะพระไตรปิฎกเล่มที่ห้าสิบขุททกนิกายเถระคาถาเล่มสองภาคสามตอนหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยเก้า ศาสนานั้นเราเข้าถึงแล้ว คือเข้าถึงแล้วโดยประจักษ์ ในตน ได้แก่ทำให้แจ้งแล้วซึ่งธรรมอัน ซึ่งธรรมนั้นอันประเสริฐอันหมายถึงธรรมคือมรรคผลและนิพพาน เพราะฉะนั้นจึงประกอบความว่าการที่เรามาสู่สำนักของพระนะคะ สรุปก็คือคำว่า ธรรม นั้นอันประเสริฐซึ่งธรรมนั้นอันประเสริฐธรรมในที่นี้หมายถึงมรรคผลและนิพพานค่ะ ธรรมหรือคนไทยชอบอ่านว่าธรรมะก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะธรรมะหมายถึงเหตุค่ะ มีเหตุกับมีผลนะคะอันนี้ก็คือเป็นธรรมฝ่ายเหตุธรรมฝ่ายเหตุภาษาบาลีเรียกว่าธรรมะค่ะเรียกว่าธรรมนะคะ อย่างเช่นอริยสัจสี่นั้น ก็จะมี เอ่อ มีทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจ แล้วก็มรรคสัจใช่ไหมคะ ธรรมที่เป็นฝ่ายเหตุก็คือสมุทัยกับมรรค ส่วนธรรมที่เป็นฝ่ายผลท่านจะเรียกว่าเป็นอัตถะนะคะเพราะฉะนั้นทุกขสัจเนี่ย คืออัตถะ สมุทัยคือธรรมะ นิโรธคืออัตถะ มรรคสัจคือธรรมะนะคะก็คืออัตธรรมอัตธรรมนะคะธรรมฝ่ายเหตุ ข้อที่สิบสี่นะคะธรรมะหมายถึง เหตุค่ะหมายถึงเหตุหมายถึงธรรมฝ่ายเหตุนะคะหมายถึงเหตุนั่นเองตัวเหตุเลยเรียกว่าธรรม จากพระไตรปิฎกเล่ม หกสิบสอง จาก เก้าสิบเอ็ด เล่มนะคะ ชุดสีน้ำเงิน พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดกเล่มสี่ ภาคหนึ่ง หน้าที่เจ็ดร้อยหก ในคาถานั้นคำว่าใดหมายถึงจากบุรุษผู้ใด คำว่าธรรมะหมายถึงเหตุ ที่ สำหรับส่องกุศลและอกุศลธรรม คำว่ารู้คือพึงรู้ชัด สรุปนะคะ สรุปก็คือธรรมะ หมายถึง เหตุ ที่สำหรับส่องกุศลและอกุศล ก็คือหมายถึงเหตุนะคะ หมายถึงเหตุได้แน่นอนนะคะ ต่อไปคำว่าธรรมะหมายถึงปัญญาค่ะ หมายถึงญาณะหรือปัญญาเจตสิกเลยนะคะ หมายเลขข้อสิบห้าค่ะ จากเล่มหกสิบเจ็ด พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายจุลนิเทศเล่มหก หน้าที่สี่ร้อยสามสิบ อัฏฐะว่าท่วมทับชื่อว่ามนทิน เพราะอัฏฐะว่าประทุษร้าย บทว่าธรรมจักขุ ธรรมจักขุง ดวงตาเห็นธรรม คือในบางแห่งหมายถึง มรรคญาณที่หนึ่ง ในบางแห่งหมายถึงมรรคญาณสามเป็นต้น บางแห่งหมายถึงมรรคญาณที่สี่ ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรม ก็คือ คำว่าดวงตาเนี่ยก็คือหมายถึงปัญญานะคะ เห็นธรรมหมายถึงก็คือเห็น เห็นธรรมทั้งหลาย ธรรมะจักขุ ดวงตาเห็นธรรม ธรรมก็คือ สิ่งที่เป็นอารมณ์ของปัญญานั่นเอง นะคะ สิ่งที่เป็นอารมณ์ของปัญญา ปัญญาก็คือโดยเฉพาะที่เป็นโลกุตระมรรคปัญญาเนี่ยก็จะมีความรู้กว้างขวางมากนะคะ ก็คือมรรคญาณหรือปัญญาเจตสิกนั้น จะรู้แจ้งแทงตลอดทั้งทุกขสัจ สมุทัยสัจ นิโรธสัจ แล้วก็มรรคสัจนะคะ อันนี้ อันนี้จดมาผิดนะคะ อันนี้หมายถึงธรรมะหมายถึงสิ่งที่ปัญญารู้ค่ะ นี่ต้องแก้ใหม่นะคะ สิ่งที่ปัญญารู้ สิ่งที่ปัญญาเจตสิกรู้แล้วกัน อืม ค่าทิ้งแล้วกันนะคะ ต่อไปธรรมะหมายถึงอัตภาพค่ะ ข้อสิบหก คือวัตถุประสงค์ของคลิปนี้เนี่ยค่ะ จะมา เอ่อ ทำคลิปเพื่ออธิบายความหมายของคำว่าธรรมะนะคะ ว่าหมายถึงอะไร สรุปก็คือหมายถึงได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะเจาะจงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือจะต้องดูบริบทรอบข้างว่า บริเวณนั้น ทรงมีพุทธประสงค์ว่าหมายถึงอะไรนะคะ จากเล่มที่ หกสิบเก้า พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค เล่ม เจ็ด ภาคสอง หน้าที่ หกสิบแปด เจ้าลัทธิชื่อว่าอุเฉทวาวาทะ เพราะกล่าวว่าศูนย์ บทว่าทิฏฐธรรมโม คือธรรมที่เห็นประจักษ์ หมายถึงธรรมที่เป็นปัจจุบัน บทนี้เป็นชื่อของอัตภาพที่เห็นได้ในปัจจุบันนั้นๆ นิพพานในปัจจุบันชื่อว่าทิฏฐธรรมนิพพาน ก็คือ ธรรมที่เห็นประจักษ์ หมายถึงธรรมที่เป็นปัจจุบัน ในที่นี้หมายถึงอัตภาพที่ได้ในปัจจุบันนั้น ก็คือธรรมะหมายถึงอัตภาพนะคะ ต่อไปธรรมะหมายถึงพระปริยัติธรรม ข้อที่สิบแปด จากเล่มที่ หกสิบเก้า พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค เล่ม เจ็ด ภาคสอง หน้าที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ บทมีอาทิว่าธัมเมนะปวัตเตนะตีติธัมมจักกัง ชื่อว่าธรรมจักร เพราะทรงให้จักรเป็นไปในธรรม พึงทราบว่าท่านกล่าวหมายถึงเทศนาธรรม จักรนั่นเองในบทเหล่านั้น บทว่าธัมเมนะปวัตเตติ กล่าวว่าธรรมจักร สรุปก็คือธรรมะหมายถึงพระธรรมเทศนาหรือพระปริยัติธรรมนะคะ อ่ะ ในหมวดของพระสุตตันตปิฎกนี้ก็นับแล้วมีทั้งหมด เก้า ความหมายแล้วนะคะ คำว่าธรรมะ เก้า ความหมาย ต่อไปลองไปดูในพระอภิธรรมมั่งนะคะ เวลาเราจะคลิกเข้าไปดูในพระอภิธรรมเราก็เลื่อนที่พระอภิธรรมนะคะ นี่พระสุตตันตปิฎกก็มีแค่นี้ เราก็กลับไปตรงที่ค้นหานะคะ ข้างบน อ่า ใน ในพระสุตตันตปิฎกมี สิบแปด พระอภิธรรมมี สิบสาม เราก็คลิกเข้าไปที่พระอภิธรรมปิฎกค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนข้อความให้นะคะ มาแล้วค่ะ พระอภิธรรมปิฎกนะคะ หมวดที่สองค่ะ รายการที่สอง ธรรมะหมายถึงอะไรบ้างจากพระอภิธรรมปิฎกนะคะ รายการที่สองคือธรรมะหมายถึงสิ่งที่รู้ได้โดยใจเท่านั้น ลองดูนะคะ จากพระอภิธรรมปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกเล่มที่ เจ็ดสิบเจ็ด เอ่อ พระอภิธรรมปิฎกวิภังค์เล่มสองภาคหนึ่งหน้าที่สามร้อยสิบนะคะ ข้อหนึ่ง กองตัณหาหก คือรูปตัณหา รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา แล้วก็ธรรมตัณหานะคะ ข้อสอง สัปปะเทสธรรม หมายถึงธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เป็นบางส่วนคือส่วนเล็ก ข้อสาม นิปปะเทสธรรม หมายถึงธรรมที่ทรงแสดงไว้โดยสิ้นเชิงเนี่ย ตรงนี้ก็คือ ธรรมตรงนี้ก็คือหมายถึงพระปริยัติธรรมนะคะ ธรรมะหมายถึงพระธรรมเทศนาหรือพระปริยัติธรรม ส่วนธรรมะตัณหานะคะ ธรรมะตัวนี้หมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยใจ เพราะว่าในหมวดของกองตัณหาหกนั้น ท่านแบ่งตามทวารหรือว่า ตามอายตนะนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นรูปตัณหา เป็นตัณหาที่เกิด จากการที่ตาเห็นสีนะคะ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา แล้วก็ธรรมตัณหา ธรรมตัณหาก็คือสิ่งที่รู้ได้ทางใจนะคะ เป็น เป็นธรรมะที่ เอ่อ กว้างขวางมากเลยนะคะ ธรรมะที่รู้ได้ทางใจ ต่อไปธรรมะหมายถึงองค์ฌานค่ะ หมวดที่สี่นะคะ จากเล่มที่เจ็ดสิบแปด พระอภิธรรมปิฎกวิภังค์เล่มสองภาคสองหน้าที่สี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ มีข้อความว่า แม้ในนิเทศนั้น สมติกมะ แปลว่าการ เพราะการก้าวล่วง ชื่อว่าก้าวล่วงแล้ว เพราะความเป็นผู้ออกแล้วจากธรรมนั้นๆ นะคะ หมายถึงองค์ฌานค่ะ ในที่นั้นๆ ชื่อว่าข้ามแล้ว เพราะบรรลุภูมิในเบื้องบน ชื่อว่าข้ามพ้น ค่ะ ธรรมะตรงนี้หมายถึงองค์ฌานนะคะ ก็คือหมายถึงองค์ฌาน ก็คือธรรมะหมายถึงองค์ฌาน ต่อไปนะคะ ธรรมะหมายถึงอคติสี่ก็ได้ด้วยค่ะ ข้อห้านะคะ จากพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบแปด พระอภิธรรมปิฎกวิภังค์เล่มสองภาคสองหน้าที่เก้าร้อยสามสิบห้า แห่งธรรมะทั้งสี่มีฉันทะเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยอำนาจแห่งความเป็นธรรมะสาธารณะ การลำเอียง คมนังหมายถึงการเป็นไป เพราะฉันทะ ชื่อว่าฉันทาคมนะ แปลว่าความลำเอียงเพราะความรักใคร่ อ่ะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น พอเราคลิกเข้าไปเสร็จ เอ่อ เราคลิกที่ลูกศรนี้เพื่อ เพื่อปิดตัวเลขด้านข้างนะคะ ซ่อนแสดงหมายเลขบรรทัดก็คลิก โอเค หมดแล้วเราก็คลิกได้นะคะ บุคคลแม้ทั้งสี่จำพวกนี้ ชื่อว่าย่อมดำเนินไปสู่ฉันทาคติเป็นต้นตามลำดับ พระอริยะทั้งหลายย่อมไม่ดำเนินไปตามธรรมะมีฉันทะเป็นต้นนี้ เพราะเหตุนี้ธรรมนี้จึงชื่อว่าอคติ เห็นไหมคะ ธรรมะในที่นี้หมายถึงอคติค่ะ ชนทั้งหลาย ชนทั้งหลายมิใช่พระอริยะย่อมดำเนินไปสู่อคติด้วยธรรมะมีฉันทะเป็นต้น เพราะเหตุนั้นอคตินี้จึงชื่อว่าอคติคมนะ บททั้งสองแห่งธรรมะทั้งสี่มีฉันทะเป็นต้น เห็นไหมคะ ธรรมะทั้งสี่ก็คือธรรมะในที่นี้ก็คือหมายถึง อคติสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ธรรมะหมายถึงสิ่งที่พระอรหันต์เป็นธรรมะของพระอรหันต์นะคะ ข้อหก อ่า ทีนี้เราย้อนกลับไป ก็คลิกลูกศรย้อนนะคะ รายการที่หกนะคะ จากพระไตรปิฎกเล่มที่แปดสิบ พระอภิธรรมปิฎกกถาวัตถุ เล่มสี่ภาคหนึ่ง หน้าที่หกร้อยเก้าสิบหก ในขณะนี้ว่าธรรมะเหล่าใดของพระอรหันต์ผู้ไม่มีอาสวะ ธรรมะเหล่านั้นทั้งหมดไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ดังนี้สกวาทีหมายถึงชนเหล่านั้นจึงถามว่าธรรมทั้งปวงของพระอรหันต์เป็นต้น สรุปก็คือธรรมะแปลว่าสิ่งที่ เป็นธรรมะของพระอรหันต์นะคะ อันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าพระไตรปิฎกเนี่ย ใช้คำว่าธรรมะเนี่ยเยอะมากไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีความหมายหลายๆความหมายนะคะ อันนี้คัดย่อมาก็คือมีเก้าแล้วใช่ไหมคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คือมีเยอะค่ะ เดี๋ยวลอง จะลองคลิกให้ดูว่านะคะ เวลาเราจะคลิกเราก็คลิกในช่องนี้ ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ จะ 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 จะหาว่า คำว่าธรรมะมีทั้งหมดกี่คำ ทรรมเนี่ยนะคะ ในพระไตรปิฎกมีทั้งหมดกี่คำ ลองดูนะคะ ก็คลิกที่ค้นหาค่ะ คลิกที่ค้นหา มาแล้วค่ะ คำตอบ ค้นหาคำว่าธรรมนะคะ ธรรมะหรือธรรม ทรรม มี หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสอง รายการค่ะ อยู่ในหัวข้อธรรม สามพันหกร้อยสิบสาม รายการ พระวินัยปิฎก แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายการ พระสุตตันตปิฎก ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายการ พระอภิธรรมปิฎก มี ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบห้า รายการ พจนานุกรมฉบับประมวลศัพท์ ของท่านปอประยุทธ์อะนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม รายการค่ะ ลองนะคะ คลิกเข้าไปที่หัวข้อธรรมดู หัวข้อธรรม ก็คือเว็บนี้เขาจะมีคัดลอก เอ่อ ธรรมะมาเป็นหมวดหมวดมาทำเป็นหัวข้อธรรมนะคะ สั้นๆ อ่ะ รายการรายละเอียดพระวินัยเล่มหนึ่ง ก็คืออย่างนี้นะคะ กบฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อตายขณะนั้นได้เกิดเป็นเทพบุตรจากเวรัญชกัน เวรัญชกันดะวรรณนา นี่คือหัวข้อธรรม เอ่อ หมวดที่หนึ่งนะคะ กบฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมในที่นี้ก็คือพระปริยัติธรรมหรือพระธรรมเทศนานั่นเองนะคะ อันนี้พระพุทธองค์เมื่อจะทรงแสดงธรรมจะน้อยหรือมากก็ตามย่อมทรงแสดงครบถ้วนทั้งสามประการ อันนี้ก็หมายถึงพระปริยัติธรรมเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ สรุปว่าธรรมะเนี่ยมีหลายความหมายค่ะ ธรรมะหมายถึงอะไร คำตอบก็คือมีหลายความหมายต้องดูเนื้อความบริเวณนั้นจึงจะแปลถูกนะคะว่าหมายถึงอะไรค่ะก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะ ท่านใดสนใจที่จะศึกษาพระธรรมตามพระไตรปิฎกนะคะ ขอเชิญเข้าไปฟังได้ที่เว็บไซต์ไตรสิกขา ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ ไอ เอส ไอ เค เค เอช เอ นะคะ ท่านจะได้ มีสติมีปัญญาเข้าใจพระธรรมตามพระไตรปิฎกโดยไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะ ขอกราบอนุโมทนาทุกท่านที่ชื่นชอบการฟังพระธรรมจากพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ สวัสดีค่ะ